สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนสามทุ่มครึ่งค่ะ อยู่ที่ห้องนอน บ้านพักร้อนเหมือนเดิม ตอนเย็นตกปลาลองตกปลานะคะ ไม่ถึงครึ่งชั่วโมงได้สามตัว แต่ปล่อยกลับคืน ทนไม่ไหวค่ะ เห็นภาพมันสวยก็เลยออกมาถ่ายอีก ดอกไม้ก็เริ่มเฉาแล้วค่ะ เสียงน้ำตกค่ะ เสียงนกธรรมชาตินะคะ สงบเงียบมีความสุขจริงๆ เลยอยากแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ มายืนตกปลาตรงนี้แหละค่ะ แกว่งไปสองสามครั้งก็ติดขึ้นมา ความใสของน้ำเห็นแล้วอยากถ่ายเก็บไว้นะคะ แล้วเอาลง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  ก็แชร์มาให้เพื่อนเพื่อนดูด้วยนะ บางคลิปเราก็จะเอาเพลงประกอบ ถ้าใครทำเพื่อสร้างรายได้นะคะ ก็ไม่ค่อยจะแนะนำเพลง อาทิตย์หน้าเราจะตัดออกนะคะตรงนี้ อาทิตย์หน้าก็น่าจะบานแล้ว ถ้าปล่อยให้มันนานมันตัดยาก ตอนนี้กำลังตัดสบายๆ ดูความสวย ความเป็นธรรมชาติค่ะทุกคน ออกจากซาวน่ามา ก็มารับลมเย็นๆ พรุ่งนี้เราเราจะเอาท่าเรือออก ท่าเรือเล็กๆ เดี๋ยวเอาไปวางตรงนู้นค่ะ จะได้ง่ายต่อการตกปลา แสงแดดกระทบน้ำ เห็นเงาเป็นต้นไม้อีกฝั่ง ขอให้ทุกคนมีความสุขไปด้วยกันนะคะ พรุ่งนี้เราจะเอายากุซี่ลงตรงนี้ค่ะ อาทิตย์หน้าเราก็จะได้แบบ ลงอ่างยากุซี่ซะหน่อย วันนี้ก็แค่นี้นะคะทุกคน ราตรีสวัสดิ์ค่ะ อีกโซนก็คงจะใกล้จะเป็นตอนเช้าแล้วเนาะ ขอให้มีความสุขนะคะ สามีนางมาเคาะห้อง ออกมาดูอะไรเขาว่า ดูค่ะ ดูค่ะ ดอกไม้นะคะ ดอกไม้จากห้องนอน มองเห็นจากห้องนอน สิบโมงค่ะ ตื่นเช้ามาดอกไม้ขึ้นแบบนี้เลยนะคะ เยอะมาก